มีนาคมแต่วันนี้มันกรกฎาแล้วยันทีม
เยี่ยมชมนิทรรศการค่ะ ขอเรียนเชิญท่านเมตีอินดู
มีกฎเกณฑ์กติกา แพลตฟอร์มต่างๆมาให้เพื่อนๆในภูมิภาคได้ทำตามโจทย์ที่กำหนดครับเขาแบ่งเป็นหมวด7หมวด ส่วนความโดดเด่นของการบริหารจัดการเชิงคุณภาพ กิจกรรมการ
ไปชี้วัดให้ผ่านเกณฑ์ในบางครั้งอาจจะไม่ถูกเข้าถึงประเด็นก็วันนี้ทางจังหวัดนะครับก็พร้อมที่จะน้อมรับนะครับคำแนะนำจากท่านประธานและคณะนะครับที่จะได้ดำเนินการให้ในส่วนของภาคปฏิบัติเราเต็ม 50% แล้วอีก 50% ในส่วนของการประเมินเนี่ยจะได้ผ่านด้วยนะครับก็คงไม่เล่าอะไรมากของจังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะท่านก็เคยเป็นรองผู้ว่าที่นครศรีธรรมราชมาแล้วครับผมเองในฐานะตัวแทนของภาคราชการทุกภาคส่วนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการในเรื่องของการประเมินรางวัลเลิศรัฐขอต้อนรับท่านไมตรีทุสุและคณะด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
ปรับระบบการจัดการการบริหารการ ปรับเรื่องตอบโจทย์ชาวบ้านตอบโจทย์ภาคประชาสังคมตอบโจทย์ภาคต้นไม้ ป่าต้นไม้ ทีมงานของท่านก็ได้แจ้งรายละเอียดนำเสนอและมีการซักถามตอบคำถามนะครับการเมื่อกี้แนะนำไปแล้วก็เหมือน
ภาครัฐครับความยาวก็ซึ่ง
นครศรีธรรมราช เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุ
ผมไม่ใช่คนเกรงใจนะ
ขาย โอเค
พลังงานอย่างยั่งยืน พัฒนาคนอย่างมีคุณภาพ
โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูน นครศรีธรรมราช สอบถามรายละเอียดได้ที่ 075-841-888 มานคร พักแกรนด์ฟอร์จูนสิคะ